ไอคือไอเรื้อรังอะค่ะ
ไอเรื้อรัง
ไอเรื้อรังมายี่สิบกว่าปีค่ะ
เราไอหนักมากเลยใช่ไหมคะ
หนักค่ะขนาดที่ว่าเราโดนความเย็นไม่ได้แล้วเราจะคุยเราจะพูดใครนะจะไอออกมาเลยค่ะไอจนคนเขาบอกว่าเป็นวัณโรคอะแล้วก็ผอม
เอส แอล อี นี่เราเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เนี่ยปีฝ่าแล้วค่ะตัวบวมหน้าบวม
อืมเป็นจนผมร่วงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมร่วง
เหมือนคนเป็นมะเร็งเลยไหมหรือว่ายังไงจริงเหรอ
ใช่เหมือนเลยใช่ ทานไปกระปุกแรกเจ็ดวันเนี่ยดีคือดีขึ้นเลยค่ะแล้วเราก็กินยาตัวนี้เฮ้ยอยู่ๆเราหายไอได้ยังไงวะ
เรารู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น
มันตื่นอ่าสดชื่นขึ้นกินกินเข้าไปแล้วมันสดชื่นขึ้นเลยอะแล้วร่างกายเราแข็งแรงขึ้นหมอก็ถามว่าเราไปทำอะไรมาทำไมถึงค่าเลือดทำไมถึงถึงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อหมอตรวจค่าเลือดเรา
ใช่ตัวนี้ดีค่ะคือดีจริงๆค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะคือคนรอบข้างทักอะค่ะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอหัวหินค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและวันนี้นะคะชิวมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะถึงที่เลยค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะมีอาการไอเรื้อรังค่ะมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่แค่โรคเดียวนะคะเพราะว่าลูกค้านะคะยังมีโรคของ เอส แอล อี ค่ะหรือว่าที่เรารู้จักกันในโรคของพุ่มพวงค่ะเดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากันเลยค่ะว่าเมื่อทาน Balance Ucore นะคะอาการของลูกค้านะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวชื่ออายุแล้วก็อาชีพหน่อยค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
อ๋อ ที่ชื่อจิรนันท์บุญรอดค่ะเป็นแม่บ้านค่ะ
ค่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อห้าอายุห้าสองค่ะ
ค่ะตอนนี้ให้ชิวเรียกว่าอะไรดี
พี่แจ๊ดก็ได้ค่ะ
พี่แจ๊ดนะคะพี่แจ๊ดค่ะพี่แจ๊ดมีโรคของอะไรบ้างคะก่อนที่จะมาเจอตัวบาลานซ์ยูคอ
อ๋อ ไอคือไอเรื้อรังอะค่ะไอเรื้อรังมายี่สิบกว่าปีค่ะ
ไอเรื้อรัง อืมนะคะแล้วก็มี เอส แอล อี โรคพุ่มพวงนะคะแล้วก็มีภูมิแพ้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะพี่แจ๊ดค่ะไอเรื้อรังเนี่ยก็คือว่าเราไอหนักมากเลยใช่ไหมคะ
หนักค่ะ
นะคะมีการไปไปหาหมอไหม
พูด มีค่ะแต่หมอก็ตรวจไม่รู้ค่ะ
ตรวจไม่รู้นี่คือว่าไม่รู้ว่าสาเหตุที่เราไอเนี่ยมันมาจากอะไร
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเล่าหน่อยค่ะพี่แจ๊ดว่ามันหนักถึงขนาดขั้นไหนคะพี่แจ๊ด
หนักที่ขนาดที่ว่าเราโดนความเย็นไม่ได้
อืม
โดนอากาศเย็นๆเนี่ยไม่ได้แล้วเราจะคุยเราจะพูดใครนะจะไอออกมาเลยค่ะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นทุกวัน
ค่ะ
นะคะอากาศโดนความเย็นไม่ได้
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะมีปัจจัยอะไรอื่นๆที่จะทำให้เกิดการไอขึ้นมาอีกไหมคะพี่แจ๊ด
นอนก็นอนไม่ได้ค่ะกลางคืนกลางคืนก็นอนไม่ได้ค่ะถ้าจะโดนความเย็นโดนพัดลมอย่างเงี้ยค่ะคือนอนไม่ได้เลยค่ะ
นอนไม่ได้เลย อ๋อคือแค่โดนไอของพัดลม
ค่ะ
ก็ทำให้ประสิทธิภาพการนอน
ค่ะ
มันก็จะนอนไม่หลับ
ค่ะ
แล้วพี่แจ๊ดมีการแก้ไขตรงนั้นยังไงอะคะ
เราก็รักษาหมอเนี่ยค่ะหายาหาอะไรสารพัดอะค่ะ
อ่าฮะได้ได้ยาอะไรมาทานบ้างคะ
ก็เป็นพวกยาแก้ไอมั่งไปหาหมอมั่งหมอก็ให้ยาแก้ไอมายาภูมิแพ้ยาอะไรต่ออะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ก็คือแค่ทานยาตัวนั้นมากว่า ยี่สิบ กว่าปี
ค่ะ
พี่แจ๊ดมีการรักษาทางอื่นอีกบ้างไหมคะ
ก็ ไม่มีอะค่ะ
อือฮึแล้วทีนี้ในโรคของ เอส แอล อี อันเนี้ยคือมาเป็นหลังจากที่เราไอเรื้อรังหรือเปล่า
ค่ะเราไอผสมมาด้วยค่ะ
อ่าฮะ
เลยเราก็เลยมาเจอเลยเราไอเราไอมันจะไม่หยุดไอแล้วเราก็เลยมาเจอโรคนี้ค่ะฉีดฉีดยาแล้วก็เลยมาเจอเลยมาเจอโรคนี้ดันขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อ อ่า เอส แอล อี นี่เราเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เนี่ยปีฝ่าแล้วค่ะ
อ๋อคือคือเพิ่งจะเป็นนะคะอาการพี่แจ๊ดเป็นยังไงบ้างคะ
ปีฝ่าค่ะ ค่ะเพิ่งจะเป็น ตัวบวมหน้าบวม
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนเหมือนเราตื่นตระหนกเราจะเกิดความกลัวอยู่ตลอดเวลา
อ่ามีอาการ panic เข้ามาด้วย
ใช่ panic ด้วย
นะฮะแล้วมีอะไรอีกไหมคะเอ่อโรค เอส แอล อี ที่เหตุการณ์หนักๆเลย
นอนคือนอนไม่ได้
อือฮึ
เรานอนไม่ได้เราจะปวดเนื้อปวดตัวหมดเลย
อือฮึนะคะอันนี้ก็คือเราก็ไปหาหมอเหมือนกัน
เย็น ค่ะไปหาหมอค่ะ
นะคะแล้วคุณหมอให้การรักษายังไงคะพี่แจ๊ด
ก็ให้รักษามาเป็นขั้นตอนนะคะของของของโรคภูมิแพ้เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็รักษามาก็ไม่หาย
อือฮึ
ก็รักษามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะแล้วมันส่งผลกระทบต่อการทำงานยังไงบ้างคะ
ก็เลย ผลกระทบค่ะเพราะว่าเราจะไม่มีแรงทำงาน
อืมอืม
พอตื่นมาเนี่ยเราจะไม่มีแรงทำงานแล้วเราคือไม่อยากไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่ามันมันมันเสีย <laughs> มันเสียหมดอะค่ะเสียแรงเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าเสียกำลังใจด้วย
ค่ะ ใช่ใช่เสียกำลังใจ
นะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยนะคะสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ แย่มากค่ะ
อือหือเพราะว่าร่างกายเรามันไม่ดีมันก็จะทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยหัวหน้างานมีการคุยอะไรกับเราไหมว่าเออให้พักงานหรืออะไรยังไงมีไหม
แย่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ เขาก็ให้พักค่ะเขาก็ให้พักงานเขาก็ให้ไปหาหมอ
ค่ะ อือหือ
เราก็ไปหาหมอตามขั้นตอนนะคะมันก็ไม่หายอะค่ะ
แล้ว คือเราก็อดทนอยู่อย่างนั้นไปจนยี่สิบกว่าปีพี่แจ๊ดแล้วพี่แจ๊ดทำยังไงจนมาเจอตัว
ใช่ใช่ใช่
Balance Ucore
เราก็เลย search search ดูเข้าไปดูใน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 ที่เขาโฆษณา
อือหือ ทำไมวันนั้นพี่แจ๊ดถึงทำการ search เข้าไปดู
ไม่รู้ใจมันบอกว่าอ่ะ search ลองลอง search ดูดูว่าเราโรคพุ่มพวงเนี่ยเขารักษายังไงอะไรเงี้ยก็เลยมีไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นโรคนี้แล้วเราเขากินตัวนี้เราเออในในเมื่อเราเราเสียมาเยอะแล้วเราก็ลองลองดูเลยหาเบอร์โทรในนั้นนะคะติดต่อเองอะไรเองสั่งมากินเองค่ะตอนแรกสั่งมากระปุกเดียวก่อนค่ะคือเราลองกินก่อน
อืม ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างพอทานไปกระปุกแรก
ทานไปกระปุกแรกเจ็ดวันเนี่ยดีคือดีขึ้นเลยค่ะ
ช่วยขยายความหน่อยว่าอาการดีขึ้นมันดีจากจากเดิมที่เป็นยังไงบ้าง
อาการดีขึ้นก็ คือเราคือเราไม่มีการกลัวแล้ว
อ่าอาการแพนิคเลย
คือเรากินไปแล้วเราเราไม่มีการกลัวแล้วแล้วร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
เรารู้สึกว่ามันสดชื่นขึ้น
มันตื่นอ่าสดชื่นขึ้นกินกินเข้าไปแล้วมันสดชื่นขึ้นเลยอ่ะ
อ่า ภายในเจ็ดวันแรก
ใช่
อ่าหลังจากนั้นพอเราทานไปอ่าหนึ่งกระปุกเป็นยังไงบ้างคะพี่แจ๊ด
ดีขึ้นจนไปหาหมอหมอหมอก็ถามว่าเราไปทำอะไรมาทำไมถึงค่าเลือดทำไมถึงถึงดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้าง อ๋อหมอตรวจค่าเลือดเรา
ใช่หมอตรวจค่าเลือดหมอก็เลยถามว่าเธอไปทำอะไรมาทำไมค่าเลือดมันดีขึ้น
อ่า นะคะแล้วพี่แจ๊ดบอกไหมคะ
แต่เรา <laughs> แต่เราก็ไม่ได้บอกหมอเรากลัวหมอเอดก่อน
เพราะว่าคุณหมอกับอาหารเสริมเนี่ยจะไม่ถูกกัน
ใช่ ใช่
<laughs> นะ
ใช่ค่ะใช่
นะคะแล้วตอนนี้พี่แจ๊ดทานมากี่กระปุกแล้วคะ
ตอนนี้แบบถามว่าถึงเราหายเราก็ประมาณสิบกระปุกได้
โอ้คือมีการทานต่อเนื่องเพื่อดูแลร่างกาย
ใช่ ใช่
นะคะแล้ว
มาทานต่อเนื่อง
คนรอบข้างมีการทักพี่แจ๊ดไหมคะว่า
ทักทักว่าไปทำอะไรมาไปกินยาตัวไหนไปทำไปทำอะไรมากินยาตัวไหนถึงถึงหายอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอย่างที่พี่แจ๊ดเล่าให้ชิวฟังบอกว่า
จ้ะ
มีการตัวบวมแสดงว่ามีการยุบลงจนคนรอบข้างสังเกตเห็นได้เลยว่ายุบลงอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูหน้าตาสดใสร่างกายสดใสขึ้น
ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะชิวถามพี่แจ๊ดนิดนึงว่าทำไมถึงยอมเปิดใจให้กับอาหารเสริมเพราะว่าบางคนก็จะไม่ค่อยเชื่ออาหารเสริมเท่าไหร่
ค่ะคือดีจริงๆอะค่ะคือเขาได้กับตัวเราอะค่ะ
ค่ะตอนนั้นที่เรายังไม่ได้ทาน
ค่ะ
ทำไมถึงถึงยอมเปิดใจให้อาหารเสริมณตอนนั้น
เอาในเหมือนเราในในเมื่อเราก็เสียมาเยอะแล้วเราก็เราลองดูด้วยอีกสักครั้งดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ลองดูสักครั้งดูก็เลยเปิดใจ
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าใครที่เขามีอาการแบบพี่แจ๊ดเลย
ค่ะ
นะคะแล้วเขายังหาทางออกไม่เจอและเขาได้มาชมคลิปนี้อยู่อยากจะให้พี่แจ๊ดช่วยแนะนำเขาหน่อยเผื่อเขามีอาการพุ่มพวงนะคะหรือว่าโรค เอส แอล อี นะคะแบบพี่แจ๊ดเลยอยากให้พี่แจ๊ดช่วยแนะนำหน่อยค่ะเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขา
ค่ะตัวนี้ดีค่ะคือดีจริงๆค่ะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราอะค่ะคือคนรอบข้างทักอะค่ะ
ราคาเป็นไงคะพี่แจ๊ด
ราคาถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่แพงอะนะคะสำสำหรับเราถ้าเกิดกินแล้วเราหาย
ถ้าเทียบกับผลลัพธ์ที่พี่แจ๊ดได้
ใช่คุณผลลัพธ์ที่เราได้มา
อืมนะคะเต็มสิบคะแนนพี่แจ๊ดให้กี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนค่ะสิบคะแนนเลย
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ
สิบคะแนนเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่แจ๊ดมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
Balance Ucore ได้ดูแลสุขภาพวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance Ucore นะคะมามอบให้พี่แจ๊ดนะคะได้ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะพี่แจ๊ดหัวเราะดีใจเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะก็เคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะวันนี้ชิวนะคะแล้วก็พี่แจ๊ดนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ตอนแรกไอไอเรื้อรังนี้พี่เป็นมัน
โอ้ยไอถามถามน้องนี่เลยเนี่ยไอจนคนเขาเขาว่าเป็นวัณโรคอ่ะเนี่ยถามสิ
อืม อ๋อ
อยู่อยู่ด้วยกันเขาจะรู้เลย
อืม
คือไอทั้งวันทั้งอันนี้เลยเหรอฮะ
ว่าเราทรมาน ใช่แล้วก็ผอม
อืม
อืม
ผอมไอเรื้อรังอ่ะแล้วเราก็กินยาตัวนี้เฮ้ยอยู่ๆเราหายไอได้ยังไงวะ
ครับ อ๋อ
ตั้งแต่เราเริ่มกินยาเราก็เลยหายไอเลย
อืมคือตอนนี้ไม่ไม่ไอแล้วเพราะตอนสัมภาษณ์ก็ไม่เห็นไอเลย
ก็ไม่ไอเลยใช่ไหม
ใช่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 
แต่ปกติคือแบบไอตลอดเวลาเลยพี่
โอ้โหเราพูดไม่ได้เลยถามน้อง
จริงเหรอฮะ
ใช่เขาถูกแดดยังไม่ได้เลยแดดก็ถูกไม่ได้เขาเป็นหนัก
เออ อ๋อ อืม
แดดก็ถูกไม่ได้
อืม
โรคนี้
อืม
เขาเป็นหนักมากเลยค่ะ
แดดถูกไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
อืม
อ่า
แล้วแล้วตอนที่แบบอ่าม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 าซื้อ Ucore เนี่ยจะซื้อเพราะอาการไอหรือเพราะภูมิแพ้ตัวเอง
เราก็เลยว่า มันใจมันบอกว่าเออลองลองกินดูอ่ะก็เราก็กินดูเราก็คิดว่าเออในในมันเป็นโรคเนี้ยเราก็เออ
ครับ อืม อืม
ก็เลย อาตัดสินใจ
อืม
ไปเจอเจอเคสอยู่คนหนึ่งนะเขาว่าเขากินแล้วเขาหายเออ
เขาเป็น เอส แอล อี
ใช่นี่แหละเราก็เออลองกินดู
อาการเหมือนเราใช่ไหม
มันก็เลยควบคู่อ่ามันก็เลยควบคู่ไปด้วยเลยทีนี้
อ๋อ
คือพี่พี่แจ๊ดตั้งใจซื้อเพื่อซื้อเออเขาเรียกอะไรเหมือนบรรเทาอาไออาการภูมิแพ้ตัวเอง
ใช่ ใช่
อืมไม่ได้กะแบบว่าไม่คิดว่าไอจะช่วยจะช่วยไอเหมือนกัน
ใช่
แล้วผมร่วงนี่ใครเป็นนะคะพี่
อืม
นี่แหละเป็น
พี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
ผมร่วงเพราะอะไรฮะภูมิแพ้ตัวเอง
ใช่ผมแพ้ตัวเองเนี่ยค่ะ
ภูมิแพ้ตัวเองใช่เยอะอีก
เป็นเป็นจนผมร่วงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมร่วงค่ะ
ปกติผมเขาไม่ใช่แบบนี้อะ
เหรอคะ
เยอะขนาดไหนฮะ
จริงค่ะแต่ผม
อุ้ยเยอะเลยอะ ผมแบบเป็นจุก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 มาเลยอะ
อ๋อเป็นจุดเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ ผมร่วงเหมือนเหมือนคนแบบ
อารมณ์ มันเหมือนคนเป็นมะเร็งเลยไหมหรือว่ายังไงจริงเหรอโอ้
ใช่เหมือนเลยใช่
โอ้โหแสดงว่าหนักมาก
ใช่เหมือนเลยเหมือนเลย
แล้วพอกินกินไปประมาณกี่กระปุกครับถึงถึงแบบ
ถามว่ากินกี่ปุกอะตอนนั้นที่ว่า
น่าจะดี หรือหรือกินไปกี่วัน
คือให้ดีขึ้นถ้าให้ดีขึ้นเลยนะที่ว่า
อืม
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเราเห็นอ๋อ
เจ็ดวันเห็นผลเลยเอา
อือฮึ
ค่ะ
ตั้งแต่เราจากเราแย่ๆนะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดวันเห็นผล
อืมแล้วไอเรื่องผมเรื่องสภาพร่างกายภายนอก
อืม
อ่า
เป็นไงฮะมันมันมาดีขึ้นช่วงไหน
มันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นตั้งแต่สองเอกระปุกสองกระปุกมันก็ดีขึ้นมา
อ๋อ
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ผมก็เริ่มมีปกติ
ใช่พอเรามีตังค์หน่อยเราก็เออซื้อซื้อเก็บไว้กินเราก็เออมันแบบ
อืม
มันทำให้เราแบบไงมีกำลังใจอะพูด
อืม
อืม
ถึงเอาเราเออเราจะได้เออเราจะได้ไม่ต้องกลัว <laughs> ว่าเราอย่างเงี้ยเราว่าเรามียาตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูก็รู้เลยว่าชอบจริงๆเพราะว่าพอมอบให้ปุ๊บคือแบบ
อืม เออ
<laughs> มีการอวดเพื่อนด้วย
ใช่
ได้ได้
เขาเขาเขาทานดีเขาแนะนำต่อๆไปเลยนะเขาบอกต่อๆทุก
อืม
ค่ะ
อืม
คนเลยค่ะ
ต่อทุกคนแล้วเราก็ไปไปไปบอกพระอยู่องค์หนึ่งพระองค์หนึ่งอ่ะเขาเห็นเพราะเราไปใส่
อืม อืม อืม
ค่ะ
บาตรทุกวันเขาเห็นว่า
อ๋อ อืม
อุ้ยโยมโยมโยมทำไมโยมถึงหาย
ครับ
อืมอืม
เราก็เลยแนะนำไปนี้แล้วเราก็เพิ่งจะสั่งซื้อไปให้แก
ค่ะ
อ๋อสั่ง
อืม
อื
ถวายเลย
ซื้อสั่งซื้อสั่งกระปุก
ม
อ๋
โอ้ย
อืมสั่งไป
อ
ขนลุก
ทำบุญให้แกเลยอ๋อ
ใช่สั่งสั่งสั่งให้แก
อืมพระพระองค์นั้นเป็นอะไรครับโทษที
นี่แหละเป็นอยู่ๆตัวตกสะเก็ด
อ๋อเป็นสะเก็ด
ตกสะเก็ดเงิน
สะเก็ดสะเก็ดเงินสะเก็ดทองใช่ใช่
อ๋อ
ท่านท่านโอเคขึ้นไหมครับตอนนี้
เลยเขาเลยถาม โอเคขึ้น
เพราะว่าหนูเคยไปสัมภาษณ์เคสที่เป็น
อ๋อ
สะเก็ดเงิน
ลูกค้าเป็นสะเก็ดเงิน
อ่า
แล้วก็จะคันคันมาก
นี่แหละเขาถามแล้วเขาเห็นเราทุกวันทุกวันเห็นตั้งแต่เราเป็นตั้งแต่เราผมร่วงเราอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นหมดเลยเขาเลยถาม
อืม อืมอืม อ๋อสะเก็ดเงิน
เขาเห็นเราไปหาหมออยู่เพราะเราไปใส่บาตรเขาทุกวันไง
อ๋อ
อืม
เขาเห็น
เราก็เลยดีใจแนะนำคนนั้นคนนี้ไปเลย
ใช่ แนะนำแนะนำมีคนอ่ะมาถามยันที่เลยนะว่าไปทำอะไร
อืม
แล้วก็เลยขอเบอร์แล้วก็เลยขอเราก็เลยจะต้องเก็บกล่องนี้ไว้แล้วเอาให้กล่องนี้ยื่นเขาไปเพราะเราไม่รู้อธิบาย
อืม <laughs> ว่ามันคือตัวนี้นะ
ใช่ตัวนี้นะเราไม่รู้จะอธิบายไงเพราะเราอธิบายเยอะแล้วอะ
เออ
ค่ะ
อืม
เออ
แล้วเลยเอออ่านคืออธิบายให้เขาฟังแล้วเอาเอาเอาง่ายกล่องไปดูเอง
ค่ะ อ๋อ
อืม
ค่ะ